สามัญประจำบ้านตอนแก้ปัญหาขาเสียดสีกัน
ตายแล้วน้องเกดของพี่วันนี้สวยงามเลิศมากเลยอะค่ะโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวยังไงน้องเกดลองเดินให้พี่ดูสักรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ดีเลยคือเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมาแล้วเดี๋ยวน้องเกดลองอีกรอบหนึ่งให้พี่นะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้พี่ดูสักรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งค่ะ อืมอันนี้เนี่ยโดยรวมมันดีทุกอย่างเดี๋ยวน้องเกดลองเดินให้พี่อีกครั้งหนึ่งนะคะสวยมากลูก
ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะ
จ้า เออ ดีมากเลยค่ะ จับบ้าเหรอน้องเกดทำไมอย่างนี้ล่ะลูกทำไมลูก
พี่จะมาว่าหนูไม่ได้นะพี่ให้หนูเดินจนขาเสียดกันแสบไปหมดแล้วเนี่ยพี่
เอางี้ไหมคะน้องเกดน้องเกดเนี่ยเอาชายกระโปรงเนี่ยคะหนีบไว้ตรงหว่างขาแล้วเวลาเราเดินเดินเดินเนี่ยมันจะได้สีกับผ้าแทนที่จะสีกับต้นขาของหนูดีไหมคะ ตายแล้ว
ทำแบบนี้ก็ไม่ช่วยนะคะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
น้องมีข้อสงสัยค่ะคุณพยาบาลคือน้องเขาก็ไม่อ้วนเลยนะคะทำไมขาน้องเขาเนี่ยถึงยังเสียดกันเบียดกันได้อีกล่ะคะ
การเสียดสีที่ขาเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อ้วนก็ตาม เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนนะคะ ร้อนชื้นด้วย อาจจะทำให้เกิดผิวหนังอักเสบได้ รู้สึกคัน และยิ่งถ้าไปเกานะคะ จะยิ่งแสบมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามเกาเด็ดขาด
แล้วเราควรทำยังไงอะคะคุณพยาบาลถ้าไม่ให้เกา
เมื่อเกิดอาการผิวหนังอักเสบนะคะ ก็ต้องควรอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเท อาบน้ำหรือว่าประคบเย็นนะคะ การใส่เสื้อผ้าก็สำคัญนะคะ ควรใส่เสื้อผ้าที่ระบายเหงื่อได้ดี แล้วก็อาจจะโรยแป้งเย็นๆบริเวณต้นขา อาจจะสวมกางเกงขาสั้นบางๆด้านในนะคะ เพื่อบรรเทาอาการเสียดสีและการคัน และก็ควรจะดื่มน้ำมากๆทดแทนเหงื่อที่สูญเสียไปนะคะ
แล้วอย่างนี้หนูไม่ต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดเลยเหรอคะ
ไม่จำเป็นค่ะ คอยหมั่นดูแลอวัยวะส่วนที่มีข้อพับนะคะ อย่าให้อับชื้น แล้วก็ทำตามที่แนะนำก็จะช่วยได้ค่ะ
ขอบคุณคุณพยาบาลมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมคะ ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าดูรายการ
สามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้าน
บ้าน